สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เพลาเพลิ
คือ
น
ตอนนี้นะคะสามสาวของเราเนี่ยก็กำลังมาถึงสวนดอกไม้เนาะเราจะมาชม
ใช่ เราจะไปชมดอกไม้กันนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปเลย
บรรยากาศตอนนี้ก็คือ อู้ ไม่ใช่ดอกไม้ปรุงแต่งนะคะมันคือดอกไม้แบบของจริงค่ะ
อยากถ่ายรูปตรงเนี้ย
แล้วซึ่งสวยมากคุณดูดิ มันไม่เล่นนะ ใช่ไหมคะตากล้องแพรวา
ใช่ค่ะ
สวยมากแล้วดูแฮปโปโปเตมัสฉันสามารถเป็นได้เลยค่ะ ซึ่งไม่น่าใช่นะคะเราไปต่อไปกันเลยไปเริ่มต้นกับแพรวานะคะ ครับ
แล้วเราก็จะไปที่โรงเรียนถัดไปเลยนะคะนี่คือทางออกนะคะ
เออค่ะ หาทางออก
ไม่สวยมาก
อ่า ตรงนี้ถือว่าเป็น
สังเกตได้เลยนะคะตรงนี้จะมีเหมือนบ้าน ของเพื่อนสักคนหนึ่งนะคะให้เราได้ดู
ใช่ค่ะ บ้านเพื่อนอ้อหรือเปล่า
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับเขากันค่ะ
No
อ่า คุณคะสวยมาก
อันนี้คือครูเรานะคะครูเราถ่าย
ใช่ค่ะครูเรากำลังถ่ายรูป
รูปอยู่นะคะ
ซึ่ง
จะตรงไหนตรงนี้ไปไหนอะลองไปดูไปเลยจ้า
โอเค
อันนี้คือต้ากับอ้อพาไปไหนคะ
โอเคกลับคืน
ไม่รู้ค่ะ
A few moments later.
ค่ะนี่คือคุณเห็นรูปปั้นไหมคะ
เคยเห็นค่ะ
นี่คือทำตอนเด็กนะคะเขาให้เอาฉันไปเป็นแบบ
เธอมีปีกทำไมเธอไม่กลาง
มีกันอยู่สามคนเราก็พักเบรก
เราอยู่กัน3คนนะคะแล้วก็อยู่แค่นี้เนาะไม่มีอะไรมากนะคะอาหาร เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนต่อไปกันนะคะโรงเรียนนี้มีความสามารถพิเศษเยอะมากนะคะ
ไปกันเล
ว้าว
ย
แบบโรงเรียนที่แบบเขียวขจีรีสอร์ทเวอร์ค่ะ
นี่ค่ะ
ดึกดำบรรพ์เฟิร์นหรือเฟิร์นนะคะเข้ามาเลยค่ะเฟิร์นหรือเฟิร์นเนาะ
เฟิร์นหรือเฟิร์น ใช่ค่ะ
เปิดด้วยอุโมงค์นะคะก็จะเป็นอุโมงค์ที่แบบมีแต่ต้นเฟิร์นนะคะ ชอบกับชุดที่ฉันใส่มาวันนี้มากเลยนะคะสวยมากนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่า เรามาในธีมธรรมชาติค่ะทุกคน
ใช่
โอ้ย
นี่ดูเสื้อเข้ากับธีมมากเลยนะ
ใช่
โอ๊ย
โอ้
หัว หรอ แบบรีลอยได้เป็น
พาต่อไปค่ะ
เรามี สัตว์ดึกดำบรรพ์ให้เราดูด้วยนะคะ
ฉันพูดพาต่อไป
นี่ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อไทโนซอรัสค่ะ
อีจ่อยค่ะ
อีจ่อย
อีจอย อีจอย และสัตว์ของดิฉันนะคะตัวนี้มีชื่อว่า เตมัช
เป็นมาชา
ไม้กลายเป็นหินนะคะนี่ค่ะ
ว้าว
แบบอันนี้คือไม้กลายเป็นหินนะคะทุกคน
จริงเหรอ
ใช่คือไม้กลายเป็นหินเขาก็เขียนอยู่นะคะ
ฉัน
บ้า
ใช่นะคะแบบ
แล้วอันนี้อะไรอ่ะกลายเป็นไม้ปะ
ไม้กลายเป็นหิน
ไม้กลายเป็นหิน
มันไม่เหมือนไม้เลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่นะคะแบบธรรมชาติของเราเนี่ยน่ากลัวมาก ซึ่ง
ใช่
รุ่นน้องก็ไปอยู่ใต้
ไปอยู่ใต้
ขอพรขอพร
คอยาว
ขอพรใต้ตูด
ใช่ดูนะคะพี่เฟิร์น
คริสต์มาสค่ะ
เออ
อันนี้
แมม แมม
อันนี้จะบอกว่ามีแค่ที่เดียวบนโลก เพราะว่าเป็นแมมมอสที่มีที่เดียวบนโลกนะคะ ไม่มีใครสามารถก๊อปปี้น้องได้
ว่าไม่ได้
ใช่แบบ จริงๆ ดูสิไม่มีตา ตัวข้างล่างโปร่งใสมากนะคะ
ใช่
ไม่สามารถว่าเขาได้เนาะ
อืม
มี
เราพะ
ตัวเดียวบนโลกนะคะ
ใช่ค่ะ เราไปพาต่อไปกับตากล้องกีตาร์กันค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
มาพวกนางก็ มาถ่าย แชร์ แชร์
อยากถ่ายรูปตรงที่คุณถ่ายเมื่อกี้
ถือว่านะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปที่เราถ่ายได้ใน ช่อง YouTube เองค่ะ
พี่แพรวา
ต่อไปนะคะจะเป็นโรงเรือนที่3นะคะ
โอ้โห ก็คือ
ใช่นี่คือทางเข้าเชื่อมต่อระหว่างโรงเรือนที่ 2
แค่ทางเข้าก็เลิศแล้วอะเธอดูดิ
ใช่คือดูดิ
นางเงือก
เดี๋ยวฉั
มีหอยเชลล์
นางเงือกแบบใด
นต้องเซ็นเซอร์ไหมตอนลงเซ็นเซอร์แน่นอนอ๋อ
อ๋อเซนเซอร์ค่ะนี่หว่า
โอเคนะคะ
อันนี้ใครคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่อจ้าวค่ะ
ชื่ออะไรคะ นี่นะคะจะเป็นที่เขาปลูกเอาไว้นะคะ ทุกคนเพื่อให้แบบ
ค่ะ
เกิดความหลากหลายสีสันเนาะดูแต่ละต้น
ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ
ใช่ ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะแยะแต่สับปะรดสีค่ะ
ไป อันนี้คืออะไรอ่ะ
นกยูง
อุ้ยเจอนกยูงนะคะ
นกแก้วนะคะอันนี้ก็คือนกแก้ว
โอ้ยว้าว นี่คือมาคอ
นกแก้วนี่พูดได้ไหมคะพี่
พูดได้อะไรเนี่ยเราพูดมัน
สวัสดีนกแก้วเธอชื่ออะไรอ่ะ พูดได้ค่ะ
คุยอะไรกันคะ
มันพูดได้
อุ้ย
นกแก้วพูดได้
ไม่แก้พูดได้เหรอสวัสดี
พูดได้ครับ
อุ้ย พูดได้เหรอ
พูดได้ครับ
อุ้ย
ใช่นกแก้วพูดได้เมื่อกี้
ใช่นกแก้วพูดได้
เออแก้พูดได้ เอาไปค่ะ
โหเก่งอ่ะ
เออ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ
สับปะรดสีอันใหญ่เบ้อร่า
อุ้ยอันนี้ นกขุนทองเราอู้
โอ้ย อันนี้คืออะไรนะคะ กินนอน
ใช่ค่ะ
กินนารี
อาจจะเป็นนกก็ได้นะคะนกขุนทองเราอู้
อุ้ย
กินนอนตัวนี้ต้องแบบ
เลิศนะคะ
หน้าเหมือนกันทุกองค์
ไปค่ะ
อุ้ยเย็นมากค่ะ
ลดโลกร้อนด้วยตัวเรานะคะ
โรงอะไรคะ
โรงเรือนที่สี่
โรงเรือนที่4อ่านไม่ออกนะคะ ไปอ่านเลยเด้อ
โลบ้าง
อ่ะเป็นภาษาไทยดีกว่าก็คือลดโลกร้อนด้วยตัวเราค่ะ
ลดโลก
ไปเนาะอ่ะไปจ้า อุ้ยโรงเรียนนี้มีความหนาวมากค่ะ
เป็นจิงโจ้แล้วค่ะล่าสุด
Save me save me
อันนี้เราถ่ายกับป่าหรือเปล่า อันนี้คือเรามาเที่ยวป่าก่อนค่ะ
ผนังเขียวๆยาว ปลาดาว ๆกว้างเลย
ปะดา
ปลาดาวแบบใด
เดี๋ยวเราจะไปโรงเรียนที่สี่
ห้า
ที่ห้าเหรอ
ห้าแล้ว
ห้าแล้วค่ะ
ห้าแล้วอู้เราเร็วมากเขามีตั้ง6โรงแบบโรงเรือนน่ะเดี๋ยวเราจะ
วิเราเดินเร็วมากเลยนะเนี่ย
ไป แล้วอันเนี้ยคือทางเข้าคือจึ้งมาก
อุ้ยอุ้ย
เป็นเหมือนอยู่ในทะเลทรายเลยนะคะแบบ
ว้าว
เหมือนพีระมิดเลย
อียิปต์
อันนี้อะไรเนี่ย
อียิปต์ค่ะ spoil
กระบองเพชร
หรือแคสตัสค่ะ
มหาพระใหม่
จ้ะว่างั้นเลย
มา เรามาดู
เขามีบอกพันไม้ในนี้ด้วยนะเลิศมาก
ว้าว
จริง
รถจริง
เขาบอกแบบที่มาของต้นไม้แต่ละต้นด้วยดี
อ
อืมจริ
เวอร์
ุ้ยอย่างนี้ต้องมากัน
ง ค่ะตอนนี้อยู่อียิปต์หรือเปล่าเมื่อกี้ฉันว่าฉันอยู่ขั้วโลกเหนือ
เมื่อกี้ยังอยู่ขั้วโลกเหนืออยู่เลยนะคะ
อุ้ยเล็บ
ตอนนี้คืออยู่อียิปต์แล้วนะคะดูใช่เขาบอกว่าห้ามปีนป่ายนะคะดูนะคะว่าคุณพี่จะปีนหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ปีน ฉันไม่ได้ปีนค่ะ
ดูเขามี
ฟาโรห์
ฟาโรห์ที่สอง
ฟาโร
อ๋อแล้วคนนี้ที่หนึ่ง
หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะของเขา
ตายก็ออกเพชรให้แต่ละต้นเลยเรา
นี่เดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญด้านกระบองเพชรหรือแคงตัสนะคะคือคุณพี่โปรดนะคะพี่โปรดมองกล้องกัน
นี่มาดูนี่ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
พี่โปรด แนะนำตัวหน่อยค่ะพี่โปรด
ผมชื่อนายอันดามันชาวเมืองปักชื่อเล่นชื่อโปรดนะครับนี่มาดูจุดแรกเลยนะที่เดี๋ยวมาดูนี่ต้นนี้ชื่ออะไรเอ่ยรู้จักไหมใครชื่อบ้างต้นนี้ให้มาแนะนำครับ
ไม่
ไม่รู้เลย
พี่ไม่ได้มาให้ถาม คอนโดนางฟ้าชื่อของมันคือคอนโด
อารู้
เฮ้ยขนมนางฟ้ามัน
นางฟ้า
รู้ด้วยเหรอ
สูงขนาดนี้เลย
เออ
ใช่มีสูงมากกว่านี้อีกสูงมากกว่านี้อยู่ประมาณ7 ถึง 8 เมตรสูงมาก
ว้าว
ว้าว
ที่สองคือตัวนี้
มากกว่าอันนี้เหรอฮะ
รู้จักไหมต้นเล็กๆตัวนี้
เคยเด็ดของแม่ค่ะแต่ไม่เคยรู้ชื่อเลย
พวกนี้คือก็คือเป็นยิมโนด่าง
อิมโนดา
ยิมโนเลยนะ
เป็นด่าง มันคือยิมโนด่างที่เขาเอามาปัก
อ๋อ
graft การ graft ก็คือการเอาเนี่ยมาตอมาปัก
อิมโนดา แปลว่าถ้าฉัน
นั่นเอง
อ๋อ
ขี้เสร็จฉันตกดาว
นี่ เดี๋ยว
อันนี้นะคะต้นนี้นะคะมีความแปลกประหลาดมากเลยค่ะ
รู้ไหมมันชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ มันจะเป็นชื่อของมันคือกำแพงเมืองจีนนั่นเองรูปทรงของมัน
ฮะ
ฮะ
ใช่กำแพงเมืองจีนก็คือถ้าโตจริงๆของมันอ่ะมันจะแบบขดงอ
อ๋ออันนี้คือยังโตไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ พวกนี้เนี่ยมันเป็นต้นไม้ที่ผิดพลาดทางพันธุกรรมโดยการที่มันจะกลายเป็นคลิสรู้จักคลิสไหมคลิสก็คือมันจะเป็นรูปทรงที่เหมือนหนอนนั่นเอง
อ่า
อ๋อ
เราถึงต้องตั้งใจเรียนชีวะนะคะทุกคน
นี่แล้วอันนี้
ทำไมพี่แพรวาพูดอย่างนี้
นี่อันนี้คือต้นอะไรคะทำไมหน้าตาเหมือนสัตว์ประหลาดเลยคะคุณพี่
โอ้โหคุณบูลลี่อ่ะ
โอ้โหแรงมาก
อันนี้ก็เหมือนกันคล้ายๆกับเป็นสายพันธุ์เดียวกับพวกแม่กำแพงเมืองจีนเลย
อ๋อแต่
แต่เจ้าเนี่ย
แต่
อันนี้โตแล้ว
มันจะอยากมันเป็นหยกอะไรจำไม่ได้
อ๋อแล้วมันจะไม่มีแหนมเหรอครับ
อ่า ชื่อ
มี
ชื่ออะไรคะ
แหนม
ยอดพัด
มินยำ
ยอดคะ
ภาษาของจีนมันเป็นหยกอะไรแหละจำชื่อมันไม่ได้
เออ
ยอดพับ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในพีระมิดกันดีกว่า
ใช่ครับเพราะว่าเรามี
ข้างใน
อะไรที่น่าสนใจ
ข้างในนี้คือแบบมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากเลยนะคะ
แล้วสมมติกูลองกระบองเพชรมันจะเป็นกระบองเพชรเหลี่ยม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเขาจะมีรูปให้เราดู
นี่กระบองเพชรเหลี่ยม
เนาะ
เฮ้ยคุณแพรวา
อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย
คุณมาดูนี่ก่อนอันนี้บ้านฉัน
คุณมาดู
อันนี้บ้านฉันบ้านฉันไม่มีนะ
โมนาลิซาเพื่อน
ใช่ถ้าคุณอยากดูคุณต้องมาดูที่เพลาเพลินนะ
ว้า ว
อันนี้คือ
ฟาโลนาแปลว่า
เนเฟอร์
เห็นหน้ากลัว
ผึ้งหลวง
ติติ
เลย
ใช่
ก็มันอ่านว่าเนเฟอร์ติติ
สมัยก่อนเขาเป็นนก เนเฟอร์ติติโอ้
ปกติ
เอา
ย
คุณคะไม่พอติติแล้วหนึ่งคะก็อ่ะเราจะมาดูนะคะ
มีเคยตีนะ
อันนี้คือคลีโอพัตรานะคะหรือว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในยุคสมัยของอียิปต์ในตอนนั้นเลย
อ๋อ สวยจริงค่ะ
ตอนไหนไม่รู้ แต่สวยมากเลย
สวยจริงสวย
แต่เคยมีคนบอกว่าเดียวพัตตาเป็นผู้ชายเหรอ
นะคะ ใช่
อ่ะ
และเรามาดูแคคตัส
แข็งตา
ในแบบต่อไปคือตรงนี้คือใหญ่มากค่ะเดี๋ยวเราจะให้พี่โปรดมาแนะนำมาพูด
นี่ ให้ทายกัน
นะคะ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราอธิบายก่อนนะ
เขาอาจจะยังแบบไม่ทั่วถึงพอ
รู้ไหมว่าต้นพวกนี้คือต้นอะไรเอ่ย กระบองเพชร
กระบองเพชรค่ะ
กระบองเพชรค่ะถังทองค่ะถังทอง
ใช่มัน ใช่ครับชื่อถังทอง
อ้าวทำไม
มีป้ายบอก
พวกนี้โตใหญ่สุดได้อยู่ที่ประมาณ เท่ากับคนหนัก100 โลได้เลยน้ำหนักของมันเท่ากับ้รถคันหนึ่งได้เลยถ้าใหญ่สุดนะอายุเวลาของมันอยู่ที่ประมาณ100
โอ โห
ปีที่จะโตได้ขนาดนี้
2 hours later.
ต่อไปเดี๋ยวจะไปดูม้าลายเหลี่ยม
เอาสปริง
ไปดูม้าลายรูปทรงของม้าลายที่แปลกประหลาด
มาแล้วลิง
โอ้โหนี่
เออ
ม้าลายเหลี่ยมจัด
ตอนนี้
อุ้ยดูนั่นสิม้าลายเหลี่ยมจัด
ม้าลายซีบรา
ม้าลายเหลี่ยมจัด
zebra square zebra นั่นเหรอ
ซีบรา อาจจะมาต่อที่โรงเรียนที่ 6 นะคะ
รุ่นที่ 6 กันเลยนะคะ
ความหลากหลายของการต่อยอดกัญชง
ความหลากหลายโอกาสและการต่อยอดของกัญชงนะคะ
โอ้โห
เราก็
นะคะ
ซึ่งข้างในนี้นะคะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกัญชาหมดเลยนะคะแล้วเขาก็มาเปลี่ยนเป็นพวก
ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ต่างๆใช่
ใช่ค่ะ
เราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไร
มาครับไปดูกัน
ไปเลย
บ้าง มาค่ะ
นี่ต
ข้างในนี้คือกว้างมากๆเลยนะคะ
รงนี้ก็จะเป็นผ้าอะไร
อ่าผ้าไหมเหรอ
ใช่
เขาก็จะเอามา
ผ้าไหม
อุ้ย
ทำแบบ
น่าใช่
ตา
ทุกอย่างที่ถูกจัดโชว์ในนี้นะคะคือมีสารสกัดจากกัญชาหมดเลย
โอ้โหไม่น่าเชื่ออันนี้จริง
แต่ว่าในคลิปนี้เราขอเรียกว่ากัญชงนะคะเพราะว่า
เพราะว่าชื่อเขาคือกัญชง
ใช้ชื่อเขาคือกัญชง
ใช่เราต้องให้เกียรติชื่อเขาสักหน่อย
เอานี่ เขามีให้ดู แยก
กัญชงกัญชาอุ้ยมันแตกต่าง
กัญชงกัญชา
มันแตกต่างกันนะเอาจริงเอาเดี๋ยวดูดิ
แตกต่างกันนะดู แยกให้ออกด้วยนะคะไม่ใช่เรียกแต่กัญชาอย่างเดียวไม่ได้ดู
ไม่ได้เด้อ ล่าสุด เออ
คนหัว
ตึ๊ดตึ๊ด
เขานี่ไงทำเป็นน้ำ
เอาไหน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 
นี่
โหแป๊บนึงนะ
น้ำผึ้งรากกัญชาน้ำผึ้งรากกัญชา
อันนี้กัญชานะอันนี้ไม่ใช่กัญชง
กัญชา
ปะ
สีสวยมาก
อุ้ย อันนี้ก็สวยนี่ก็
ถ่ายรูปให้เราด้วยนะคะ
จริงมัน feel แบบมาตาลาดาใช่ปะ
ใช่ฟิลมาตลาดเลย
อุ้ยมันใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะ ไปกัน
โอ้ทะลุเลยค่ะคนนี้ก็ทะลุมาเลย
โอ้โห มาเลยค่ะปุ๊บ
พี่คะอยากกินเต้าหู้
ไม่ให้ค่ะ
พี่คะอยากกินเต้าหู้
โอเคนะคะแล้วนี่เราก็ได้รีวิว6เรือนจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทุกคนมีความรู้เรื่องหกเรือนนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ใช
จำอะไรกันได้ก็มาบอกกันนะคะ
่ ใช่สำหรับ 3คนนี้นะคะคือ
จำกระบองเพชรที่ติวเตอร์มาสอน
เลย
ใช่
ใจเลยเพราะว่า
คุณพี่โปรดสอนดีมาก
ยาวมาก
จริงค่ะ
ใช่ได้ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่ายการเดินออกให้ทุกคนดูแบบ
เดินออกไปแล้วนะ
เดินออกมาแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราก็
โอเค นี่คือเราเดินออกมายังจุดเริ่มต้นเลยนะคะ จะบอกเลยว่าที่นี่คือดีมากๆนะคะสำหรับบรรยากาศคือบอกว่าใช้ได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วดอกไม้ของเขาเนี่ยไม่ใช่ดอกไม้ที่ว่าเอามาปรุงแต่งเหมือนเป็นดอกไม้ประดับมันไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นดอกไม้ที่ มันเป็นความ มันเป็น นั่นเลยค่ะ
ไปดูมันด้วยนะคะ
อย่าลืมติดตามนะ